สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองนะครับผมเรามีมวยชอบให้ทุกวันครับถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับผม วันนี้ครับผมมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีกันนะครับพร้อมให้ทีเด็ดเหมือนเดิมครับสามคู่สามตัวที่ผมคัดมาให้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะบาดเจ็บกันนิดหน่อยนะครับยังไงก็สู้ไปด้วยกันครับผมมวยมีแพ้มีชนะกันได้นะครับออกตัวบางทุนเล่นแต่งราคาดูดีๆครับยังไงได้เงินกลับบ้านนะครับผม วันนี้ครับผมมาครับสามคู่ที่ผมจะวิเคราะห์นะครับก็เป็นคู่ระหว่างเจ้าจากัวเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมาเจอกับเพชรน้ำเอกสอเปรมบุตรคู่นี้ก็เป็นคู่เอกในช่วงแรกของรายการเลยนะครับผม มาดูทางฝั่งเจ้าจากัวกันบ้างนะครับจากัวเนี่ยก็ คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเจ้า จากัวเมื่อเช้ามาขาดหน้าตาชั่ง ศูนย์จุดสอง นะครับส่วนทางด้านเจ้าเพชรน้ำเอกนี่มาลด ศูนย์จุดสอง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสภาพร่างกายทั้งคู่ดูว่าดูดีกันทั้งคู่นะครับเช้านี้นะครับผม มาดูสถิติ ที่ชกกันหน่อยนะครับทางด้านของจากัวเนี่ยวัยสิบเก้าปีจากสุราษฎร์ธานีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับ ฤดูกาลผ่านมวยเนี่ยชกมาราวๆแปดสิบครั้งได้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับอยู่ค่ายมวยผู้จัด ไปปล่อยน้ำหนักนะครับหกสิบสองกิโล วันนี้มาชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ สไตล์การชกเจ้าตัวเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือคู่นี้ขวาเจอขวาทั้งคู่นะครับทรงมวยคล้ายคลึงกันนะครับจากกัวนี่ฝีมือ เตะขวาดักสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนหลักเหลี่ยมชั้นเชิงมี นะครับผมเป็นน้องชายของเฟอร์รารี่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ส่วนทางด้านเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับวัยสิบเจ็ดปีเป็นรุ่นน้องนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนจากปทุมธานีนะครับผมชกมวยมาเนี่ยก็ประมาณแปดสิบครั้งได้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม ไปปล่อยน้ำหนักหกสิบสองเท่ากันนะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันนี้ครับสไตล์การชกครับทรงมวยมวยขวาครับผมเตะขวาต่อยขวาจังหวะฝีมือนะครับผมหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีนะครับผมทางด้านของเจ้าเพชรน้ำเอกนี่ก็ฟอร์มสดขึ้นมานะครับทรงมวยคล้ายคลึงกันเลยคู่นี้ครับผมวัดชั้นนะครับเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับ ล่าสุดที่ชกไว้นะครับทางด้านของจากัวนะครับแพ้คะแนนให้เพชรไทยแลนด์ออยิตเกษมนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกยกที่หนึ่งนะครับเด่นผาด่างศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับ ส่วนทางด้านของเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับ สองไฟหลังที่ชกไว้นะครับมีชนะน็อกยกที่สามนะครับทรงเดชเพชรนาคานะครับแล้วก็มีชนะคะแนนนะครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับผม ก็ฟอร์มสดขึ้นมานะครับ คู่นี้ถ้าผ่านจากัวไปได้นี่ ขึ้นยืนขึ้นเป็นมวย ตัวตึงในสายอีกหนึ่งตัวเลยนะครับเจ้าเพชรน้ำเอกนะครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือดูดีใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมส่วนตัวแล้วผมให้ไปที่จากัวนะครับดูว่าไม่นับไม่น็อกยังไงเข้าวินแน่นอนนะครับ แรงปะทะแรงอะไรเนี่ยจากัวเนี่ยถ้ามันโดนหนักๆมันก็มีแหย่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าทรงมวยเจ้าเพชรน้ำเอกนี่มันเป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ยังไงวันนี้มองว่า กินจากัวยากนะครับผม ส่วนตัวแล้ววันนี้ให้ไปที่นักชกฝ่ายแดงครับจากัวเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ ส่วนคู่ถัดมานะครับ คู่นี้ก็ไปกันที่เกือบคู่ท้ายของรายการในช่วงพายทีวีเลยนะครับ เป็นคู่ชิงแชมป์นะครับพายทีวีรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ ทัพหน้าสอเปรมบุตรนะครับ วันนี้มาเจอกับพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับ พิกัดชกวันนี้หนึ่งร้อยแปดปอนด์ มาดูทางด้านฝ่ายแดงเจ้าทัพหน้านะครับ เจ้าแฝดเมืองโอ่งนี้วัยสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ จากราชบุรี ชกมวยมาประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ครั้งได้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับ ปล่อยๆน้ำหนักเนี่ยห้าสิบสามกิโลนะครับ สไตล์การชกนี่ก็ทรงมวยซ้ายฝีมือนะครับผมฝีมือดีจัดจ้านเลยนะครับ แข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ไล่แขนปั้มตีหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีครับผม เป็นลูกชายของพี่ยุทธการนะครับ เพชรปตอนะครับ นักชกสายเลือดดีนะครับผม ส่วนทางด้านเจ้าพายทองคำนะครับวัยสิบเก้าปีเป็นรุ่นพี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะครับ จากสุราษฎร์ธานีครับ ก็ชกมวยมาพอๆกันครับ หกสิบเจ็ดสิบ ครั้งได้นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปล่อยๆน้ำหนักเนี่ยห้าสิบสามกิโล ก็ สไตล์การชกนี่เป็นมวยเข่าครับ เข่าฝีมือครับ เข่าในปั้มตีนะครับ เตะขวาต่อยขวาฝีมือดีครบเครื่องเหมือนกัน หมัดศอกแรงขวาคอล็อกรัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ก็มีลูกศอกสลับนี่อันตรายนะครับ ลูกศอกอันตราย มาดูไฟล่าสุดที่ชกไว้กันหน่อยนะครับ ทางด้านเจ้าทัพไทยเนี่ย ทัพหน้าครับ ขอประทานอภัยนะครับ ก็มีชนะคะแนนนะครับ มนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันนะครับผมก่อนหน้านั้นนี่ เจ้าตัวนี่เป็นแชมป์มาสองรุ่นแล้วนะครับ แชมป์พายทีวีนี่มีรุ่นร้อยสอง ร้อยห้านะครับ วันนี้มาชิงร้อยแปดอีกก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ คว้าแชมป์มาสองเส้นแล้วนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่สามหรือเปล่านะครับผม ส่วนทางด้านทางด้านของเจ้าพายทองคำนี่ ชกไว้ ที่ศึกเพชรยินดีฝั่งนั้นก็ชนะคะแนนนะครับ จิตรวัฒน์นะครับสอราชภูมินักชกต่างสายจากเกียรติเพชรนะครับผมชนะน็อกยกที่สี่นะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้คะแนนให้เพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ก็ฟอร์มถือว่ายัง ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ครับ มีสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับ วันนี้เปรียบเทียบเนื้อตัวกันหน่อยครับ ทางด้านเจ้าทัพทัพหน้านี่ก็ได้ ลอยกว่านิดหน่อยนะครับ เนื้อตัวเอาจริงดู เจ้าทัพหน้านี่ดูเหมือนจะยาวกว่านะครับผม ช่วงชกอะไรก็ดูว่าจะดูดีครับ เด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนครับ เจ้าทัพหน้านะครับ เก่งครับตัวนี้ครับ เปรียบเทียบกันแล้วคู่นี้ผมมองว่าเจ้าทัพหน้าดูดีกว่านะครับผม จังหวะออกแข้งจังหวะอะไรนี่ดูว่า หลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือผมมองว่าเหนือกว่าทางด้านของพายทองคำนะครับ เหนือกว่านิดหน่อยนะครับ วันนี้ให้เข้าไปที่เจ้าทัพหน้าสอเปรมบุตรนะครับ จะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์พายทีวีรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ไปได้นะครับ เจ้าพายทองคำนี่ฟอร์มก็ ทรงมวยผมมองว่ายังไงถ้าเจอฝีมือฝีมือในทางด้านทัพหน้าเนี่ยสบายนะครับผม เข่าในก็ได้นอกก็ดีนะครับ นอกในชัยยาครับผมวันนี้จัดไปครับทัพหน้านะครับสอเปรมบุตรนะครับผม ส่วน คู่ถัดมานะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่เอกของรายการเลยนะครับ ต่างศึกต่างสายนะครับผมทางด้านของเจ้าสุภชัยเล็กเน่งซับใหญ่ครับวันนี้มาเจอกับธงน้อยวอลสังประภัยนะพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับ เมื่อเช้าสุภชัยเล็กมาลดหน้าตาชั่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ครับผมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเข้าห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วครับส่วนทางด้านของเจ้าธงน้อยนะครับมาลด ศูนย์จุดเจ็ด ปอนด์นะครับก็ขยับขยายร่างกายนิดหน่อยครับตอนเช้า ช่วงนี้อากาศหนาวอาจจะลดยากกันหน่อยนะครับ มาดูทางด้านของสุภชัยเล็กนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากชัยภูมิสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับกระดูกการผ่านมวยในชกมาเป็นร้อยไฟท์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตปล่อยๆน้ำหนัก หกสิบห้า กิโลครับ ทางด้าน สุภชัยเล็กนี่เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับจับในปั้มตี หมัดศอกอันตรายนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงครับดักเหลี่ยมชั้นเชิงถือว่าไม่ธรรมดาครับ ส่วนทางด้านธงน้อยนะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากศรีสะเกษสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับสูงห่างกันเนี่ยสามเซนติเมตรนะครับผมก็ชกมวยมาเป็นร้อยไฟต์เหมือนกันนะครับกระดูกการผ่านมวยพอกันครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยก็ เท่ากันนะครับอยู่ที่หกสิบห้ากิโล สไตล์การชกครับ ธงน้อยนี่เป็นมวยเข่าเลยครับเข่าอาชีพครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับผมเตะขวาต่อยขวานะครับ บูได้ถอยเป็นนะครับ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีดีครับผมเดินติดติดดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับผม ที่ชกไว้ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วนะครับผมล่าสุดเลยนะครับสุภชัยเล็กเนี่ยชนะคะแนนไว้นะครับแบบสนุกเลยนะครับไฟท์ที่แล้วนะครับผมเคยชนะมันด้วยนะครับส่วนทางด้านของ ธงน้อยนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็แพ้ให้นี่นะครับตัวเดิมนะครับสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่นะครับผมก่อนหน้านั้นมีแพ้น็อกยกที่สามนะครับให้ยอดธงเกียรตินาวีนะครับผม ฟอร์มก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับธงน้อยนะครับพักหลังก่อนหน้านั้นก็ชกไว้ที่ราชดำเนินนี่ก็แพ้คะแนนให้เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ก็แพ้ให้คมปตักอชริยะด้วยนะครับผมไฟนี้ก็ยังแจ้งเกิดไม่ค่อยได้เลยนะแพ้มาสี่ห้าไฟติด เนื้อตัวธงน้อยดูวันนี้ดูดีนะครับผมดูได้สูงได้ลอย ยังไงคู่นี้ ส่วนตัวก็ยังชอบไปที่เจ้าสุภชัยเล็กอยู่นะครับผมมวยเคยชนะมา วัวเคยค้าม้าเคยขี่นะครับผมคู่นี้จัดไปครับเข้าไปที่สุภชัยเล็กก่อนนะครับผมยังไงก็ถ้ามันเบียดเสียดสียังไงก็แต่งราคาเล่นเอานะครับผมส่วนตัวแล้วผมให้ไปที่สุภชัยเล็กเส้นซับใหญ่นะครับผม วันนี้ครับผมก็จบกันไปนะครับสำหรับสามคู่สามตัวของศึกเพชรยินดีครับชอบยังไงก็ตามกันมาไม่ชอบก็สวนกันได้นะครับมวยมีแพ้มีชนะนะครับอย่างที่บอกนะครับผมยังไงก็รอดูรอชมบนเวทีกันอีกทีนะครับผมมีหูก็ฟังหูนะครับเล่นให้ถูกตัวยังไงได้ตังค์แน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมใหม่ในวันหน้านะครับสวัสดีครับ